สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 79 นะครับ crypto มาแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับรอบที่3แล้วครับ
โดนมา2รอบเต็มๆนะ
มารอ บน้อยๆนะ <laughs> แต่สองรอบเต็ม
ตอนโดนนี่ลงเต็มนะ
โดนเต็มครับรอบเล็กแต่โดนเต็ม
เฮ้ย ทำไมพวกเราเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะไหม
อืม อ่าเราต้องมีทุกรอบนะคุณตั้งนะ
มีเราทุกรอบนะครับ แต่ทองคำไม่มีเรานะครับ
อืม เรารอบ ทองคำไม่มีแล้ว
มา
เพราะ ทองคำนี่เรารู้สึกว่าเราโดนมันบ่อยมาก อืม
ให้เขาไปเถอะ
พอรอบที่มันมาพอมาจริงเราไม่เข้า
นะ รู้งี้อีกแล้วนะครับ
เจ็บใจไหม
เฮ้ยอันนั้นไม่ว่ากัน
อย่างนี้ครับ
แต่ crypto ต้องได้
อ่า
มาเรามาดูหุ้นไทยก่อน
อ่ะมา
มีเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับ มาหุ้นไทยนะ
ครับผม
ครับผม เชิญเลยครับ มังกี้ครับ
มังกี้นะครับผม เป็น Daily Trade นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือตลาดปิดมายาวแล้ว ก็ตัวที่อยู่ในพอร์ตก็เหมือนเดิมครับผม ก็ไม่ถ้าไม่มีซื้อเข้า ก็ถ้ามีจังหวะขายก็ขายออกจะเป็นลักษณะนี้ ดูพอร์ต7ของเรานะครับพอร์ต7ก็อยู่เหมือนเดิม ไม่มีซื้อขายเลยนะครับผม ดูพอร์ต3ก็ยังเหลืออยู่3ตัว เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรก็ยังถืออยู่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ทั้ง2พอร์ตก็เป็นตลาดปิดนะครับแดงๆตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูในสตรีมมิ่ง พาดูสตรีมมิ่งเลยต่าง ครับผม มาดูสตรีมมิ่งนะครับผม
มาแล้วครับ
ครับผมดูในพอร์ต7พอร์ต7ก็โอเค อยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่3ตัวเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีซื้อขายเพิ่มมาก็มีตัวขาดทุนกำไร อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วส่วนพอร์ต3ก็มีอะไรมากก็ยังเหลืออยู่3ตัว ก็มีทั้งขาดทุนและกำไรอย่างนี้นะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้พอร์ต3พอร์ต7ไม่มีซื้อเข้าดู transaction เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ของพอร์ต7ของเรามีอะไรเพิ่มเติมไหม ดูนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรก็มีตัว ราชบุรีปันผลมานะครับผม ที่เรามีอยู่ส่วนพอร์ต3ผมพามาดูนิด เป็นอย่างนี้พอร์ต3สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรครับไม่มีซื้อขายนะครับผม ก็เกิด ไม่มี transaction อะไรเกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาของ Monkey ที่เป็น Daily Port นะครับผมMonkey ก็มีประมาณนี้ครับดู KT ดูครับ
ครับ KT นะครับ
ไงบ้าง ครับ
KT มีเรื่องเซอร์ไพรส์นิดนึง
อ่า
เซอร์ไพรส์คือสัญญาณที่ส่งออกไปตอน 16:15 นะครับ กับ 16:30 นี่ไม่ตรงกันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ปกติเนี่ยเราจะตัดสินใจกันด้วยสัญญาณที่ 16:15 นะครับ ทีนี้พอตลาดปิดเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
ปรากฏว่าก็คล้ายๆจะลงนิดๆนะครับทำให้ KT จากตลาดเปิด
อืม
เปลี่ยนเป็นตลาดปิดนะครับ Market Filter นะครับตัวนี้คือมีผลต่อการตัดสินใจซื้อและไม่ซื้อของเรานะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าออกก็จะเปลี่ยนไปด้วยเมื่อตลาดเปลี่ยนนะครับ
อ่า
เป็นว่าอย่างนี้ครับ
ครับผม
Advance ออกนะครับ ตลาดปิดนะครับ Advance ออก อันนี้สัญญาณจะส่งให้วันจันทร์เช้านะครับ
ครับ
EA ออกนะครับ
เย่อ่าฮะ
สุภาลัยออก Tisco อยู่นะครับ AWC ยังอยู่ สผอยู่นะครับ DBL ออกนะครับ
อ่า
IVL ออก AOT อยู่ BH อยู่นะครับ นี่เราว่าออกหลายตัวเลยนะครับ
อืม
4-5 ตัวนะครับ ครึ่งพอร์ตนะครับ 200 นะครับ ดิฟนี่ ดิฟนี่อยู่มาตั้งแต่June ปีที่แล้วนะครับเนี่ย
โอ้ใช่ครับอยู่นะ
ได้มา 9% คุณไหม เดี๋ยววันจันทร์ออก
อืมครับ
ธนบุรีอยู่นะครับ โอ้ธนบุรีนี่ โอเคเลยนะครับ
โอ้โห
True
เอ็กโป
True ออกนะครับ มีกำไร
อืม
AP อยู่ เท่าแก่น้อยอยู่ อมตะก็ออกนะครับ
ไป
แบมอยู่ บางจากอยู่ อีออนอยู่ BJC เข้ามาใหม่นะครับ ตรงนี้ผม mark เครื่องหมายไว้ว่า
อืม
จริงๆแล้วถ้า Market ปิดนี้เราจะไม่เข้านะครับ แต่ว่าซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วอยู่กันไปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะคอยดูสัญญาณให้นะครับ
อ่า ครับอืม
ก็ลองดูนะครับ อาจจะไม่แย่ก็ได้
ครับผม
สภาพก็คือว่า
ก็มีอืม
เราซื้อขายไปตาม 1615 นะครับ
ครับผมมันมาท้ายตลาดเนาะคุณตั้มนะสัญญาณที่มันเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ใช่ผมพาดูสตรีมมิ่งนะครับ สตรีมมิ่งของ KT SET100 10 ตัวเต็มนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เช้าก็จะมีออกไปนะครับ
อ่า
แล้วก็ KT SET200 ก็ 10 ตัวเต็มเช่นกัน เดี๋ยววันจันทร์มีออกไปบางส่วนนะครับ
อืม
Transaction นะครับ
ซึ่ง
Transaction ที่ผ่านมาของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ KT SET 100พอร์ต7ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนพอร์ต3 KT SET 200มีซื้อ1ตัว BJC เมื่อศุกร์เย็นนะครับ ซื้อเข้ามาที่ประมาณ
ครับ
100,000 บาทนะครับราคาตลาด หุ้นไทยพวกเราก็เคลื่อนไหวกัน น้อยนะครับ ก็จะมีวันจันทร์เช้าอะแหละ
ครับผม
นะครับที่จะ KT จะขายออกเยอะหน่อยนะครับ
ครับผมเวลาออกไปก็มีทั้งกำไรและขาดทุนเนาะค้าๆกันไปนะรอบที่แล้วนะคุณตั้งนะ
ใช่ใช่ครับก็
อืม
มองมุมมอง Market ของ KT ก็ถือว่าเปลี่ยนไป นะครับจากที่
ครับ
เปิดนะครับ กลายเป็นปิด นะครับตลาดปิดนี่ไม่ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ มีแต่รอขายออก
ครับ อืม
คือของบอร์ด2ตัวของเราเนี่ยคือถ้า Market ปิดก็คือความหมายแรกคือเราไม่ซื้อเพิ่ม นะครับ
ครับ
ไม่มีการซื้อถัวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับก็รอออกอย่างเดียวนะครับจะซื้อต่อเมื่อ Market เปิดนะครับเรียกว่าตลาดเอื้อมหน่วยก็คือจะเริ่มเข้านะครับ
อืม ครับ
โอเคงั้นพวกเรามา
อืม
crypto ต่อนะครับคุณไหม
crypto มาแล้ว
มาแล้วนะครับ มาแล้วไงครับแล้วไง
เตรียมให้ดี
ครับ total เขียวนะครับ นำมารอบนี้โดย
เดี๋ยวมา 2วันแล้ว
ครับ Ethereum นำมานะครับ Ethereum Polkadot Litecoin นะครับนำมา
ครับผม นานๆทีไลคอยมานะ
ดีไหมครับคุณไหม มาดูกันนะครับตัว
อืม
BTC
มีซีพรุ่งนี้
ก็ ครับพรุ่งนี้นะครับ BTC พรุ่งนี้
อ่า
วันนี้ยังไม่ confirm นะครับ
อ่า
Ethereum เขียวไปแล้วนะครับ
ครับผมเกี่ยวไป2วันแล้วใช่
ต้นทุน 2,800 นะครับ ทุน 2,800 รอบนี้นะครับทุน
อ่าฮะ
2,800 นะครับ Polkadot นะครับเขียวนะครับ
อืม
ทุนนี้นะครับทุนกลางข้างล่างบาร์นี้ open bar นี้ 1779 นะครับ โดชไม่เขียวนะครับ
รถไม่เกี่ยว
<laughs> โดนน้ำเงิน
ชอบมันจังเลยนี่ก็รอมันมานาน
ครับ
อ่ะแต่มันก็เริ่มแล้วนะคุณตั้งนะใกล้เคียงน้ำเงินละ
ครับ ก็ตลาดโดยรวมที่ตัว total เนี่ยก็คือเขียวนะครับ
อืม
total นี่ไม่ใช่เหรียญนะครับเป็น
อันนี้นำโดย
market cap นะครับ
อ่าฮะ ใช่เอ้ย total เขียวมานี่แต่ไม่ได้ บิตคอยไม่ได้เขียวนะ BTC ไม่ได้เขียวนี่แสดงว่ามาด้วย
ตามหลังมาใช่ตามมาเนี่ยคุณไหม
ตามหลังมาด้วย
ตามหลังมา2 บาร์
แสดงว่าตัว อืม เหรียญเล็กมานะเหรียญเล็กมานะ
หนึ่งตามหลังมา1 บาร์ครับ
อืม
Ethereum มานำมาคุณไหม รอบนี้ ETH นำมาครับ
ครับผม
มา มี ตัวเจ็บของเรา Bitkub ยังไม่เขียวนะครับ
ยังไม่เขียวยังอยู่ล่างอยู่เลยนะ
หายแดงแล้วคุณไหมเข้าเลยไหม
ครับอย่างนี้อย่างครับทรงนี้เลย
<laughs> ชอบไหมแบบนี้
ทรงนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับลอยหน่อยครับ
ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบนะครับน้ำมันนะครับ
อ่า
น้ำมันตั้งหลักขึ้นมาใหม่นะครับ
น้ำมันอ่า
กลับมายืนเหนือ100นะครับ
ครับผม
ทองคำแดงนะครับ
ทองคำอ่าก็วันนี้อ่า
ทองคำเนี่ยรอบนี้ถือว่าใครเข้าตามสลิปก็ได้นะ 1,825 นะครับมาปล่อยที่ 1,948 เราทองคำนี่ก็เรียกว่า100กว่าเหรียญของทองคำ นะครับ เป็นรอบที่ดีทีเดียวครับ
โอ้เยอะมากครับ ใช่
เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าทองคำก็ถือว่าเยอะนะครับ
ใช่ครับเยอะมาก
ตลาดโดยรวมเป็นประมาณนี้ครับ
อืม
ดีไหมครับคุณไหม ท่ามกลางเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ก็
ปรากฏว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ก็รับข่าวกันในแง่ดีนะครับ
พุ่งขึ้นมาหน่อยใช่ครับผม
นี่ S&P ครับ NASDAQ นะครับ เรียกว่ามาเริ่มเขียวใน
อืม
Time Frame Daily เนี่ยนะครับ สลิปเขียวนะครับ
ครับ
<laughs> ตามนั้นนะครับ
น่าลงทุนนะคุณตั้งตอนนี้ เฟดอุตส่าห์ขึ้นดอกเบี้ยมา ก็กระเตื้องมานิดนึง
ตามหลักเราต้องหนีไม่ใช่เหรอเนี่ยเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยฮะ
ช่วยหน่อย อืม นั่นนะ คือเฟดขึ้นดอกเบี้ยทำให้พวกสินทรัพย์เพิ่มขึ้นมากระเตื้องขึ้นมาหน่อย
อาจจะเป็นเพราะว่าคลายความกังวลนะครับรอข่าวมานานพอข่าวออกทีไรก็อย่างนี้เองนะครับ
อืม อืม
ขายมากไปหน่อยนะครับข่าวออกมาแล้วไม่ได้ขึ้น 0.2 0.5 ขึ้นแค่ 0.25 ก็โอเค ซื้อแล้วกัน
อืม ใคร เขาพยายามจะมากดเงินเฟ้อป่ะคุณตั้ง
ไม่รู้สิแก้ได้หรอ
มันเฟ้อมากกว่านี้นะ
แล้วมันแก้ได้ไหมจริงๆ
เพราะนั้นต้องขึ้นงั้นต้องขึ้นอีกเนี่ย
ผมความเห็นผมคือมันไม่ถูกวิธีนะ ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อแก้เงินเฟ้ออันนี้ผมไม่รู้สิผมบอกว่ามัน วันรอบนี้แก้วิธีนี้ไม่ถูกนะครับ
อืมมันก็อย่างนี้มันทำให้ฐานนี่ขยับทั้งหมดเลยนะคุณตั้งนะผมคิดว่า
ก็ไม่รู้สิไม่รู้เหมือนกัน
อืมไม่ คือทำให้คนผมว่าส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นแบบชินกับตรงนี้ไปมั้ง
อืม
อ้าวเงินเฟ้อเราขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยแล้วโอเคปกติ
คงมีเศรษฐศาสตร์บางอย่างที่ผมไม่เข้าใจมั้งครับ
ไม่รู้ว่าแก้ได้หรือเปล่า
อืม
พอนานๆไป ไม่พอก็ขึ้นอีกโอ้เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นแน่เลยคุณตั๊ก
อืม โอ้งั้นตลาดหุ้นเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ประวัติศาสตร์เขาบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นทีไรตลาดหุ้นไม่ค่อยดีนะครับ โดยเฉพาะระยะสั้นนะครับ
อ่าใช่
อืม
อืม
โอเค ข่าวสารของพวกเราส่งทาง LINE แอดทางนี้นะครับ
ครับผม
ตัว KT Monkey เดี๋ยววันจันทร์ KT ก็มีหลายอย่างหน่อยนะครับ
ครับ
โอเคงั้นสัปดาห์นี้ใช่ใช่สองพอร์ตเลยนะ
สี่ห้าตัวนะ
ก็
ครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ อืม โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
โอเคครับผมนะครับ
เฮ้ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ